คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้กล่าวว่าขณะนี้ทางกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ในส่วนของกองทัพกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการดูแลสถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับที่บริเวณจังหวัดตากนะครับบริเวณชายแดนก็ต้องบอกว่ามีการปิดแล้วนะครับ1 เดือนเพื่อเป็นการสกัดกั้นอหิวาตกโรคไม่ให้ระบาดในไทยนะครับแล้วก็มีการยกระดับมาตรฐานรักษาสุขภาวะนะครับในเรื่องของ การดูแลพื้นที่อย่างเข้มข้นเลยนะครับไม่ให้ทางฝั่งไทยเนี่ยข้ามไปทางเมียนมาเพื่อเอาโรคกลับมา
ครับ
หรือว่าทางคนเมียนมาเนี่ยมาที่ประเทศไทยก็มีการกักตรงนี้กันไว้นะครับ 1 เดือนนะครับทางคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ได้มีการ
อืม อืม
ลง ข้อคำสั่งไปแล้วนะครับว่าให้ทาง กองทัพเนี่ยแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมมือกันนะครับขอความร่วมมือไม่ให้ผ่านแดนเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือนายแพทย์โอภาสการกวินพลปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยที่ไทยเนี่ยก็มีอหิวาตกโรคนะมาจากฝั่งเมียนมานี่แหละครับ2 ท่านรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแพร่ระบาดแต่อย่างใดนะครับ
ครับอืม
ก็เป็นการควบคุมกันอยู่นะครับ ซึ่งแนะนำนะครับทางท่านนายแพทย์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ดูแลในเรื่องของการดูแลสุขลักษณะนะครับไม่กินที่เป็นอาหารค้างคืน
อืม
กินร้อนช้อนกลางนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีการล้างมือให้สะอาดดูแลในเรื่องของความสะอาดในการรับประทานอาหารด้วยครับ
ครับ